ครับ ปะการังฝั่งครับ ปะการัง ครับเพราะว่าเขาขึ้นมาที่ชายฝั่งของเราเนี่ยเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาขึ้นมา เสร็จนะครับครับ ปะการัง เราเข้าจุดที่จุดจุดไหม จุดที่ นะ ครับแล้วลงไปเลยไหมครับหรือว่า ไปมองไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านชายทะเล นะครับ นะครับ ครับงั้นขอขอเวลาพัก
สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆชาว จี เอส ซี หนึ่งห้าสี่ นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทะเลอำเภอสัตหีบที่จังหวัดชลบุรี ตอนนี้เรายังเริ่มต้นที่จะไปปลูกปะการังแล้วนะครับ เชิญเพื่อนๆไปดูเลยครับ
ครับก็วันนี้ก็เรามา ก็ เรามาทำ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็ ใน
ทุกวัน ยังมีแสงของวัน ใหม่ ส่องทางให้เธอ พบ ทุกคำตอบ ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอใจ ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้
ไปเลย
ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ
ปลูกปะการังเสร็จเราก็จะนำปะการังลงสู่ทะเล
โ
โอ้
ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอใจ ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้ And you will find what's in you.
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลูกปะการังแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง
เหนียวค่ะ
เหนอะมากครับ
เราจะไปอาบน้ำกันครับผม
โอเคท่านก็ไปกันเลย
โอ้ย เห็นเห็นเห็นโอเค ถ่ายวิดีโออยู่